เฮ้ยสมโพธเมื่อวานที่พ่อดูทีวีมาพ่อจำได้ว่านักข่าวคนหนึ่งอ่ะเขาอ่านข่าวผิดเว้ย
อ๋อพ่อผมคุ้นๆแล้วล่ะไอ้ข่าวที่อ่านสมสมสมอะไรนั่นใช่ไหมอ่ะ
ใช่แล้วลูกโอ้โหพ่อเลยมีแรงบันดาลใจเลยอ่ะพออ่านคอมเมนต์ของน้องๆเขาเนี่ยพ่อรู้เลยว่าพ่อจะตั้งชื่อน้องของลูกว่าอะไรอ่ะ
แล้วสรุปว่าพ่อจะตั้งชื่อน้องคาบิกอนว่าอะไรล่ะ
เอ่อพ่อคิดว่าน้องคาบิกอนน่าจะชื่อเอ่ออืม ชื่อสมเย็ดละกัน <laughs> พ่อไปตั้งชื่อน้องว่าสมเย็ดทำไมฝนตกอีกแล้ว เห็นไหมสมเย็ดที่ฝนตกเลยเป็นสิริมงคลมากปรบมือสามครั้ง
พ่อทำไมพ่อตั้งชื่อผมว่าสมเย็ดล่ะ
พ่อก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะก็มีเด็กเขาบอกมาว่าสมเย็ดอ่ะแล้วพ่อก็คิดว่ามันขำดีอ่ะเราจะเป็นครอบครัวตัวสมแล้วนะ
ก็ได้พ่อถึงผมจะไม่เต็มใจเท่าไหร่แต่ผมก็ชื่อสมเย็ดก็ได้ครับต่อไปนี้น้องๆทุกคนเรียกผมว่าสมเย็ดนะครับผม
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Minecraft Pixelmon นะครับผมเย้ใน part ที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยเจ็ดหรือเปล่าวะอุ้ยจำไม่ได้สักทีนะครับเจ็ดหรือหกหรือแปดแล้วก็ไม่รู้ครับโอเควันนี้นะครับผมเราก็ได้ชื่อแล้วนะครับโอ้โหชื่อ คาบิกอนของเราแล้วชื่อว่าสมเย็ด <laughs> ก็ไปเห็นคอมเมนต์นึงมานะสมเย็ดโอเคก็ถูกใจดีฮะสมเย็ดนะครับนะก็ไปตรงกับข่าวนะฮะนักข่าวช่องเจ็ดที่เขาอ่านผิดพอดีนะครับนะวันนี้นะครับผมผมก็จะสร้างควิกบอลนั่นเองนะครับซึ่งควิกบอลเนี่ยน้องบอกว่าโอ้โหใน turn แรกเนี่ยมีโอกาสจับคูณสี่คูณห้ากันเลยทีเดียวนะครับผม นะเพราะฉะนั้นเราจะต้องสร้างขึ้นมาควิกบอลนะครับผมจัดไปครับอย่าไปรอช้าครับเราเก็บ blue apricot มาแล้วนะครับผมเราจะต้องเอามาเผานะครับผมก่อนที่เราจะใช้ได้อ่าเผาให้เรียบร้อยครับแล้วก็ตอนนี้เรามีสีดำเนาะ แล้วก็สีเหลืองด้วยนะครับผมเราเอามาทำ Ultra Ball เพิ่มดีกว่าครับผมเพราะว่า Ultra Ball ผมก็จะหมดแล้วนะครับเหลืออยู่หกอันนะ มาแล้วเราก็มาวางเลยครับผมแล้วเราก็จะสร้างเป็น Ultra Ball นั่นเองครับอ่ะวางไปเลย ทำออกมาสักกี่อันดีสักสิบอันแล้วกันครับนะเพิ่มไปอีกสักสิบอันอ่ะเดี๋ยวค่อยมาทำกันต่อนะครับผมเพราะว่าผมมี แถบเหล็กข้างล่างไว้แค่เอ่อยี่สิบห้านะครับเราจะทำควิกบอลอีกสิบห้าแล้วกันเนาะมาเดี๋ยวเรามาทำ Ultra Ball รอดีกว่าครับผมนะก่อนอื่นเลยเราก็ต้อง ทำการทุบนะครับผมทุบให้มันนูนก่อนนะครับให้มันเป็นกลมๆก่อนอ่าทำมาแล้ว ทีนี้เราก็มีส่วนประกอบทั้งล่างและบนแล้วนะครับแล้วเราก็ต้องใช้หินแบบหินธรรมดาครับ stone ธรรมดาอ่าเรามี stone ธรรมดาอยู่เยอะครับ เราก็เอามา craft เป็นปุ่มนั่นเองนะครับ มาเลยปุ่มออกมาแล้วแล้วทีนี้เราก็ประกอบไปเลยครับผมให้กลายเป็นโปเกบอลครับ ป้าบออกมาได้สิบอันโอ้ยเยี่ยมยอดครับมีสิบหกอันแล้ว ว่าไงสีฟ้าอ่าสิบสามอันแล้วนะครับอ่าออกมาทำรอเลยก็ได้ครับผมควิกบอลนะครับน่าจะต้องเอาสีฟ้าไว้ข้างๆสองอันนะครับแล้วก็สีเหลืองไว้ตรงกลางอ่าใช่ด้วยจริงๆ นะครับเอาออกมาเลยครับเต็มๆเรียบร้อยครับผมสิบห้าอันแล้วเราก็เอามาประกอบเลยครับผมแล้วก็จะได้ควิกบอลเอาไว้จับใน turn แรกได้อย่างรวดเร็วนะครับ ถอยไปสิครับโอ้โหบังอยู่ได้เนาะเอาเอาเอาไม่ถอยใช่ไหมมาเลยดีกว่าเอาปิกาจูเรามาเก็บฮะมีน้องบอกว่าเฮ้ยพี่จับปิกาจูยังโอ้ยผมจับไว้แล้วฮะจับไว้ตั้งนานแล้วนะครับผมโอเคช็อตสายฟ้าไปเลยปิกาจูเก็บเลเวลหน่อยเร็ว มาเก็บเลเวลปิกาจูหน่อย ปิกาช็อตไปดิปิกาจูอย่าช้าเออดีมากมันช้าแล้วเอาปิกาจูอย่าตายนะปิก เอาปิกตายก่อนพระเจ้าช่วยอะไรอะปิกาจูมาออกมาเลยแบกิวแบกิวแก้แก้แค้นให้น้องหน่อยเรียบร้อยครับแบกิว up เลยครับผม level up ไปเลยทีเดียว อ้าวแบกิวเปลี่ยนร่างเฉยอ้าวเปลี่ยนร่างเลเวลสามสิบสองนะครับตอนแรกผมจำว่าสามสิบหกนะ เอาละครับผมตอนนี้แบกิวเปลี่ยนร่างแล้วมาเลยแบกิวเจ้าจะแข็งแกร่งขึ้นวันนี้แหละมาแล้วอู้แบกิวไดโนเสาร์คอยาวของเรานี่เอง ชื่อเมกาเนียมนะครับผมเมกาเนียมเรากลับมาแล้วเย้ดีใจมากครับผมโอ้โห มีท่าใหม่มานะครับโคตรแรงครับหนึ่งร้อยยี่สิบ power เอาละ เมกาเดียมเราโหดแน่นอนฮะตอนนี้ครับผม โหดแน่นอนฮะมา มาเมกาเดียมโหดแล้วตอนนี้เหลือปิกาจูที่เราจะต้องเก็บเลเวลมาเดี๋ยวเราทำก่อนนะครับไอปลาเมื่อกี้ตายไปแล้วครับ ใส่ไปเลยครับผมปุ่มครับผมแล้วก็อ่าประกอบออกมาบับออกมาโอเคอีกลูกหนึ่งเดี๋ยวค่อยเก็บไว้ทำแล้วกันครับอ่าพอแล้ว วันนี้มีแค่นี้ก็คงจะพอจับแล้วแหละโอ้โหเยอะขนาดนี้ครับสบายครับผม เรียบร้อยแล้วครับผมวันนี้เราจะเก็บเลเวลปิกาจูนะครับแล้วก็ว่าจะเก็บอ่าไอตัวนั้นที่เป็นบังกิลาสนั่นเองนะครับตัวที่น้องเขาบอกมานะครับว่าเฮ้ยพี่จับมาถูกตัวแล้วเลเวลห้าสิบสามเนี่ยอีกแค่สองเลเวลก็เปลี่ยนเป็นบังกิลาสแล้วใช่บังกิลาสมันเป็นตัวที่เทพมากครับผมเพราะฉะนั้นนะครับวันนี้นะครับเราจะมาเก็บเลเวลบังกิลาสกันนะครับผมแล้วก็จะมาเก็บเลเวลปิกาจูด้วยนะครับ โอเคเดี๋ยวเราเลือกบังกิลาสไว้เลยนะครับ นะวันนี้เราจะเก็บเลเวลบังกิลาสซึ่งบังกิลาสนี่เป็นมังกรเนาะมังกรที่จะออกเป็นธาตุดินหน่อยๆป่ะธาตุหินอะไรเงี้ย นะครับผมอ่าแถวนี้มีแบบเป็นคล้ายๆทรายนะครับมีทรายแข็งหรือเปล่านะฮะถ้ามีทรายแข็งผมจะได้เอ่อเอาไปไว้ใช้นะครับเอาไว้ใช้ทำเกาะใน part อื่นๆแล้วกันนะครับอันนี้น่าจะเป็นทรายแข็งเนาะ ลองขุดออกมาดูครับว่ามันคืออะไรครับ ฮัลโหลคืออะไรเอ่ย sandstone จริงด้วยเยี่ยมฮะ sandstone นี่ผมสามารถเก็บเอาไปทำเป็นเกาะกลางได้ตอนแรกผมก็กำลังคิดอยู่นะว่าเอ๊ะ ผมจะใช้เป็นเอ่อ game mode สร้างดีไหมนะครับแต่ว่าไม่เอาดีกว่าเนาะเดี๋ยวใช้ game mode สร้างมันจะง่ายไปนะฮะ โอเคก็ได้ประมาณนี้ครับผมพอสมควรอยู่เนาะได้ประมาณกี่บล็อกวะเนี่ย ได้มายี่สิบเก้าบวกหกสิบสี่บล็อกนะครับผม ก็อาจจะพอสร้างได้อยู่มั้งนะลองดูแล้วกันนะครับ <laughs> ว้าวเจอ camel ครับผมเฮ้ยคาแม็กคาแม็ก คาแม็กอยู่ตรงนี้คาแม็ก ลงไปเลยครับจับคาแม็กกันดีกว่าเสียงหายเลยทีเดียวเจอคาแม็กที มาคาแม็กเจอกันหน่อย ใช้ท่าอะไรดีใช้ท่าพืชธรรมดาละกันนะ ซึบเข้าไป นี่ไงแพ้ธาตุพืชใช่ไหมคาแม็ก ท่าพืชธรรมดา เฮ้ยตายเลยเหรอเฮ้ยตายเร็วไปไหมเนี่ย กำ เอ้าแล้วเมื่อกี้ทำไมปล่อยใส่แล้วมันเบาอ่ะอุ้ยคาแม็กอดเลย เฮ้ยอันนี้อะไรอะขุดได้ไหมเนี่ยมันคืออะไรอะ มีใครรู้ไหมครับบอกผมได้นะครับอ้าวหายไปเลยครับมันคือหินอะไรอะครับเมื่อกี้ครับ ผมไม่ทราบว่าต้องใช้เครื่องมืออะไรขุด แตกไปเลยครับผม บอกผมได้นะครับผมก็มือใหม่นะฮะไม่ค่อยรู้เรื่องหรอฮะ อ่าแถวนี้เป็นบ่อเลี้ยงปลานะครับเก็บปิกาจูเลยครับผม ปลาเยอะมาก ปลาเยอะมากปิกาจูช็อตสายฟ้าไปเลย ช็อตได้แค่นี้เหรอปิกาจูช็อตแรงกว่านี้ดิปิกาจูจะตายแล้วนะปิกปิกาจูจะตายแล้วนะเออให้มันชนะแบบนี้สิครับปิกาจูเก่งมากครับผม เก่งมากครับผมสู้คอยคิงไปก่อนก็ได้ปิกาจู ช็อตสายฟ้าไปปิกาจูเออ มา ช็อตสายฟ้าไปปิกาจู คนคงงงนะครับว่าเฮ้ยพี่ไปจับปิกาจูมาจากไหนเฮ้ยผมได้มานานแล้วนะปิกาจูครับ ได้มาตั้งแต่ part เท่าไหร่แล้วว่า part ห้าอะไรเงี้ยมั้ง บักหนูหน้าโหดเจอกันหน่อยบักหนูหน้าโหดทนไปเลยเรียบร้อยฮะทีเดียวร่วงครับผม เร็วอีกแค่สองเลเวลเท่านั้นเราก็จะเปลี่ยนเป็นบังกิราสแล้วลุยไปเลยวู้อย่าไปรอชักช้าสิไปบินสำรวจโลกต่อครับ เอ๊ะอันนี้อะไรเหลืองๆครับ น่าสนใจ เหมือนเป็นแร่อะไรเหลืองๆลงมาดูสักหน่อย ขุดมาครับ แร่อีหยัง มันคือ Thunderstone ว้าว นี่คือหินสายฟ้านั่นเองนะครับ เยี่ยมยอดฮะ เก็บไว้เพื่อเราไปพัฒนาปิกาจูเรานะครับผม ก็มีน้องๆคอมเมนต์กันมามากมายนะครับว่าหุยโปเกมอนเทพตัวนั้นเกิดตรงนี้โปเกมอนเทพตัวนี้เกิดตรงนั้นนะครับแต่ผมก็ยังไม่รู้ <laughs> ว่ามันแบบเกิดตรงไหนบ้างแล้วต้องทำยังไงบ้างนะครับนะก็เดี๋ยวเอาไว้ค่อยดูกันแล้วกันนะ เดี๋ยวผมจะไปหาข้อมูลมาแล้วกันถ้าพร้อมที่จะจับเมื่อไหร่นะตอนนี้ไม่พร้อมเท่าไหร่นะครับ ส่วนดราก้อนไนท์หรือว่าไคริวนะครับก็เดี๋ยวรอเราทำเกาะกลางน้ำเนาะเราน่าจะได้เนาะ ตอนนี้คงยังไม่ได้ง่ายๆเลยครับ เฮ้ย มีตัวเกิดเว้ยที่ไอเมลเทนอะไอเมลเทนอยู่ตรงไหนอะ ผมจะรู้ไหมเนี่ยไอเมลเทน เหมือนมีโปเกมอนเทพเกิดครับ ถึงมีโปเกมอนเทพเกิดผมก็ยังจับไม่ได้อยู่ดีอะ ผมไม่มีมัส Master Ball นะครับ ที่จริงผมเคยเจออยู่อันนึงนะแต่ผมไม่ได้อัดคลิปไงผมก็เลยไม่ได้เก็บแล้วผมแม่งก็ลืมลืม save ไว้นะว่ามันอยู่ตรงไหน ไอ biome มีโปเกมอนเทพเกิดครับผม ไม่ใช่ตรงนี้หรอ ก็แถวนี้ไม่ใช่หรอ ชิบหายแล้วครับ มีแจ้งเตือนนะครับว่าโปเกมอนเทพเกิดครับผม แต่ผมไม่รู้ว่าไอ Mountain Biome อยู่ตรงไหนครับ น่าจะแถวนี้นะ ผมอยากเห็นโปเกมอนเทพสักครั้งอ่ะขอให้เจอทีเถอะ โอเคครับผมไม่น่าเจอครับผมไม่รู้เหมือนกันว่ามันเกิดตรงไหนนะครับยังไงใครรู้ก็บอกได้นะครับผมภูเขาน้ำแข็งนะครับผมมีโปเกมอนเทพเกิดนะครับใน part นี้ แต่ผมหาไม่เจอไม่รู้มันเป็นแบบไหนไม่เคยเห็นมาก่อนนะครับ เอาไว้ค่อยไปหาจับกันแล้วกันนะจ๊ะนี่ตัวอะไรวะดูหน้าแปลกๆนะครับหน้าต่อสู้ หน้าต่อสู้เผื่อจะได้ เลเวลเยอะนะครับซัดไปเลยครับผม นี่ไงเรียบร้อย ได้มาหกร้อย เฮ้ยน้อยไปไหมหกร้อยเนี่ยขอเยอะๆดิ เลเวลสามสิบหกครับสู้แม่งเลยครับอย่าไปกลัวครับ เวลสามสิบหกใช่ไหมมาท่านี้แหละท่าเดียว ท่าเดียวก็ชนะแล้วหรือเปล่าอุ้ยตัวนี้ก็เหมือนจะเก่งเหมือนกันเนาะ โอ้โห ตีไม่เข้าเลยครับนี่ไงเจอธาตุธาตุมืดเข้าไปน่าจะเข้าอยู่ธาตุมืดเข้าไปครับอ้วกครับผม เฮ้ยคุ้นๆมากเลยตัวนี้ น่าจะเป็นธาตุโอ้โหตายเลยฮะ โหดไม่ธรรมดาปิกาจูออกมาปิกาจูปิกาจูช็อตไปเลยครับสายฟ้าเป็นไง ปิกาจูแม่งเวลขึ้นเลยครับขึ้นรัวๆโคตรฮาไอ้นี่มันร้ายกาจมากครับ มันทำให้ผมหลุดออกจากเซิร์ฟเวอร์ เลวร้ายมากไม่สู้กับมึงก็ได้กูโอ้ยลิซาดอน ลิซาดอนลิซาดอนอยากได้ลิซาดอนนะ จับได้ไหมเนี่ยโอ้ทำไมเราโดนแรงจังเลย double kick ไป โอ้โหเราโดนแรงมากเราเลเวลน้อยกว่ามันไง นี่ไง double kick ไปยอมสละสมโพธเพื่อจับลิซาดอนนะครับ สมโพธตายเลย มาพี่จอร์ดมา พี่จอร์ดไหวไหมเนี่ย พี่จอร์ดก็ไม่น่าจะไหวเท่าไหร่ครับอีกสักหนึ่งทีอย่าตายนะลิซาดอนเออแดงๆงั้นแหละดีมาก มาเอาตัวเยอะมาแทงครับ สมเย็ดครับออกมาแทงเราจะจับลิซาดอนกันแล้วควิกบอลออกไปเลย เขาบอกว่ามีโอกาสจับได้คูณสามหรือคูณห้าหรือคูณสี่ ถามว่าจับได้ไหมไม่ได้ครับอ๋อมัน first turn นี่หว่า first turn คือเรา อ๋อ first turn คือเราอย่าเพิ่งทำอะไรกับมันเลยเว้ย ชิบหายแล้วครับ อันต้าบอล อันต้าบอลก็ยังไม่ได้อีกครับ เออผมน่าจะใช้ตั้งแต่ตาแรกเนาะ มาลุ้นนะว่าจะได้ไหมลิซาดอนได้แล้ว เยี่ยมยอดครับได้ลิซาดอนมาใช้แล้วครับผม หลังๆอาจจะเล่นชิวๆหน่อยนะครับอาจจะไม่มีมุกอะไรเท่าไหร่นะครับผมเพราะว่า ผมจะพยายามเน้นจับพวกโปเกมอนอะไรอย่างงี้ละกันนะครับ นะตามที่น้องเขาอยากเห็นเลยหลายๆตัวนะครับผม ซึ่งก็มีคนบอกมาแบบหลายตัวมากมายนะครับแต่ก็ยังจับไม่ได้สักทีนะครับ มาเดี๋ยวเอาปิกาจูเก็บเลเวลไปก่อนตัวนี้เป็นธาตุนกนะครับ ยังไงก็แพ้ปิกาจู อย่างแน่นอน ว้าวตัวนี้ลิงหางไฟอีกแล้วครับผม ลองเอาปิกาจูสู้ไปครับลิงหางไฟเจอปิกาจูหน่อยเป็นไง ช็อตสายฟ้าไปโอ้ปิกาจูร้องอยู่ เขา ชาแล้วครับผมเป็นเหน็บชาครับ โอ้โหเราก็ไฟไหม้ครับใครตายก่อนเราตายก่อนครับลาก่อยทำไมปิกาจูเราต้องแพ้ตลอดไม่เข้าใจเลยจริงๆอะ นี่ไงเจอคาบิกอนเข้าไปรู้เรื่อง กลับบ้านไปโปเกมอนเซ็นเตอร์โอ้โหวันนี้อ่วมเลยครับผมแต่อย่างน้อยเราก็ได้ลิซาดอนมาหนึ่งตัวนะครับเท่แล้วนะฮะมีลิซาดอน ผมจะเอาปีจอตทิ้งไปเลยครับผมผมจะขี่ลิซาดอนแทนนะครับอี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 ลาก่อยนะปีจอต แต่พูดถึงนะครับมันก็เป็นธาตุไฟสองตัวนะครับมันซ้ำกับสมโพธนั่นเองแต่ไม่เป็นไรฮะ เราก็ขี่ลิซาดอนไปถือว่าเรามีธาตุไฟสองตัวแล้วกันนะครับ ไหนลิซาดอนออกมาชิ ฟิงฮู้ขี่ลิซาดอนดีกว่าเท่กว่าครับ เย้ขี่มังกรผมชอบครับ มังโคตรเท่เย้ เฮ้ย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 มีตัวอะไร มีตัวอะไรฟ้าๆอยู่ตรงนั้น โอ้โกดักครับ โอเค เก็บเลเวลสักหน่อยแล้วกัน ลองดูแล้วกันฮะ แถวนี้น่าจะขึ้นดีอยู่ครับ อ่าสู้กับธาตุน้ำไปหน่อย ที่จริงก็สู้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่หรอกครับแต่ก็ลองดูครับอย่าไปกลัวครับสู้ไปเลยครับ อย่าไปกลัวครับผม เราจะได้แปลงร่างเป็นบันกีฬาสักที ซัดไปครับ ซัดไปบันกีฬาหนทางสู่บันกีฬา เฮ้ย จะแพ้เหรอเนี่ยอย่าแพ้ดิอย่าแพ้ โอ้โหเรามึนแพ้เองพระเจ้าช่วย แพ้ได้ไงปิกาจูออกมาปิกาจูช็อตไปเลยครับ ช็อตโกดักไปยังไม่ทันช็อตเลยฮะตาย <laughs> มาเจอนี่ก็ได้โธ่ ตีเลยใช้ท่าพืชที่ได้มาใหม่หลู่เลื้อง มีคาเมล จับคาเมลก็ได้เลเวลสามสิบห้าก็โอเคนะฮะ ใกล้เป็นคาแม็กแล้ว นะเราจะมาสะสมฮะ สะสมไปดิครับ เอาเลยครับผมจับเลยฮะ turn แรกเขาบอก turn แรกคูณห้าใช่ไหม ควิกบอลไปเลยครับผม ได้ไหม คูณสี่คูณห้าโอ้โห หลุดแล้วฮะจบครับผมไม่ได้ครับ จับได้แล้วครับคาเมลครับผม มีอีกตัวหนึ่งเกิดนะครับร่างสามอีกแล้วครับผมโอ้โหจระเข้ร่างสามฮะมันนี้โนโกะหรือเปล่าจำชื่อก็ไม่ค่อยจะได้หรอกครับ ลองดูไหมลองดูไหมลองสู้ดูแล้วกัน นะครับผมซีตสีตัวเองไปก่อนนะเดี๋ยวตายครับ เออเพิ่มเลือดก่อน ซืบเข้าไปครับถ้าพืชธรรมดาอีกสักทีหนึ่ง ซืบเข้าไป อ่าแล้วซีตสีตัวเองหน่อย เดี๋ยวตายครับ เออเพิ่มเลือดก่อนอย่าเพิ่งตาย จับครับผมจับแม่งทุกตัวฮะ part เนี้ยจับแม่งหมดนะครับ จับได้เถอะครับโอ้โหไม่ได้อีกแล้ว ทำไมจับยากจังเลยพวกโปเกมอนพวกนี้ไม่ไหวเลยนะ อ่าจับได้แล้วครับโอ้โหใช้โปเกมอนธรรมดาจับนะครับได้มาแล้วครับจระเข้ของเรานะครับผม จระเข้ร่างสามนั่นเอง พวกแมวนี่ก็ขึ้นดีเหมือนกันครับ เนียดร่างสองขึ้นดีอยู่นะครับ จัดไป จัดไป สู้เขาดีมาก ใช้ท่าไปเลยครับ โอเคทีเดียวฮะเรียบร้อยขึ้นมาแค่สี่ร้อยเงี้ยเนี่ยหรือเลเวลต่างเกินไป เป็นไปได้นะฮะ ดูเลเวลสิบสามไม่ได้ขึ้นถึงพันไหมเนี่ย อ่ะ สู้หน่อย สู้หน่อยเพื่อน ซัดไป ซัดไปเรียบร้อยครับขึ้นเก้าร้อย ยังไม่อัพเลยนะครับดูขีดเลเวลดิ อีกนิดเดียวเท่านั้นจะอัพแล้วนะครับ วู้นั่นตัวอะไรน่ะ งูครับงู งูใหญ่งูใหญ่ไล่งูเล็ก ซัดไปเลย ฆ่างูไปเลยครับผม อัพแล้วครับผมได้ Earthquake มา เป็นธาตุหินนะครับ นะครับสู้ให้หมดครับปูเปอร์อะไรอย่างเงี้ยน่าจะขึ้นดีอยู่ฮะ มาจัดการเลยสู้ปูไปใช้ท่าที่แรงที่สุดเลยที่เรามี เรียบร้อยครับผมขึ้นมาเก้าร้อยครับต่อด้วยตัวนี้เลยครับใช้ท่าที่แรงที่สุดครับ รู้เรื่องครับผมขึ้นตัวละพันเลย ใช้ได้อยู่นะยาโดรันนะครับ มาถึงเวลาซัดต่อครับ ซัดตรงไหนดีซัดตัวไหนดี ก็ต้องตัวที่เลเวลเยอะๆอย่างตัวนี้อึด ซัดไปเลยครับ เจือกเรียบร้อยครับใกล้แล้วอีกหน่อยเดียวอีกหน่อยเดียว สู้เขาสู้เขา สู้เขาไปดิ ซัดไปเลยซัดไป นี่คือท่าที่แรงที่สุดของเราแล้ว นะ ดันหลับอีกครับผม ทำไมต้องมาหลับเอาตอนนี้ครับอย่าหลับดิครับตื่นครับตื่นครับ ตื่นดิตื่นเออ ซัดไปเออ พันหนึ่งอีกหน่อยเดียวอีกหน่อยเดียวเอาตัวนี้ต่อ ซัดไปครับท่าที่แรงที่สุดของเราก่อน ซัดไปสองทีครับ ยังไงต่อเอื้อ โอ้ยนึกว่าตัวเราตาย อ้าวตัวอะไรวะเนี่ยสู้กับตัวอะไรอีกเนี่ยอยู่ดีมาสู้กับเราทำไมฮะไอ้หอย ไอ้ปูเสฉวน เอาเหรอปูเสฉวน ปูเสฉวนเอาเหรอ เอาเหรอปูเสฉวน อ่าไปดูกันนะครับตอนนี้นะครับใกล้อัพแล้วนะครับ มาเรามาซัดปูตัวนี้กันอีกดีกว่าครับจะไหวหรือเปล่านะครับปูตัวนี้จะไหวหรือเปล่าต้องมาลองดูกันโอ้ยเกือบตายเย้เราชนะ เยี่ยมเปลี่ยนร่างแล้ว เย้ ในที่สุดความฝันก็เป็นจริงเปลี่ยนร่างอีกตัวหนึ่งแล้วนะครับ บังกิลาสเรามาแล้ว บังกิลาสมาแล้วว้าวโคตรเท่ นี่เลยครับนี่ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมชอบนะครับตอนนี้ยังหาไม่ได้ริวอะไรไม่เจอเลย มาออกมาโชว์เลยว่าวันนี้เราได้ตัวอะไรมาบ้างวันนี้เราได้จระเข้ร่างสามครับผม เกือบตายแล้วนะครับ อ่าเอาสมโพธออกมาโชว์ด้วย ที่จริงก็ไม่ควรเอาออกมาหรอกนะสมโพธเห็นกันจนเบื่อหน้าอ่าเอาสมเพศออกมาด้วยครับ ตามด้วยลิซาดอนเราครับโอ้โหเทพๆทั้งนั้นแล้วก็ตัวนี้ครับที่น้องเขาบอกว่ามันมันเก่งนะครับ เป็นเหมือนตุ๊กตาอะไรสักอย่างนะครับเป็นเหมือนกระต่าย แล้วก็ตัวพระเอกของเราวันนี้ที่เรามาเก็บเลเวลจนมันเปลี่ยนร่างนะครับก็คือ บังกิลาสนะครับเลเวลค่อนข้างสูงกันเลยทีเดียวขี่ได้ด้วยนะครับ ขี่แล้ววิ่งเร็วฮะ วิ่งเร็วมากครับโอเคครับวันนี้เราก็ได้มานะครับจระเข้ร่างสามนะครับได้ลิซาดอนมานะครับผมได้กระต่ายน้อยตัวนี้มาครับผมไม่รู้ชื่ออะไรบ้างครับแล้วก็ได้บันกิลาสมานะครับผมโอ้โหได้มาหลายตัวมากมายนะครับโอ้โหตอนนี้ต้องแบบ มายืนรวมๆกันนะครับด้วยครอบครัวที่อบอุ่นนะครับออกมาทุกตัวครับผม นะโอเคแล้วเจอกันใหม่ใน part หน้าแล้วกันนะครับสำหรับ part นี้ก็ขอบคุณที่ตามชมแล้วกันนะครับอาจจะไม่มีมุกอะไรเท่าไหร่นะเพราะเราเน้นจับโปเกมอนเน้นสู้กันอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะก็เอาไว้เจอกันใหม่นะครับอยากให้จับตัวอะไรก็บอกได้นะครับผมยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับผมแล้วก็ฝากตั้งชื่อบังกีฬาสุดโหดของผมด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่สวัสดีครับปั๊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 บ
ถ้าชอบก็อย่าลืมกด subscribe ไว้นะครับ
วันนี้เป็นวันที่ร้อนและอุ่นเหลือเกิ
แล้วก็อย่าลืมดูคลิปอื่นๆตามนี้เลยอย่าลืมแนะนำเพื่อนๆให้มาดูด้วยนะครับ
นเลยนะครับแต่เดี๋ยวมีตัวอะไรมาอยู่ข้างหลังเราเนี่ยนายเป็นใครเนี่ยโอ้ พาราซอ โอ้ my god นี่ฉันอยู่ในโลกทะเลทรายที่เป็นยุคดึกดำบรรพ์เหรอเนี่ย วันนี้อยู่กับเกม Ark Survival นะครับผมกับผมกันดาดิซึมเองนะจ๊ะ มาคนเดียวนะครับ โดดเดียวเดียวดายในท้องเลปูนาคาเกตัวใหญ่ซะไม่มี
โย่